มะเร็งที่คอ ไม่ว่าโรคนี้จะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามแต่ร่องรอยบาดแผลบนคอของพ่อ ทำให้คุณตุ๊กตาและแม่นึกถึงรอยบาดแผลบนคอไก่ที่พ่อเคยเชือด และเชื่อว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นกับพ่อนั้นเป็นเพราะ กรรมลิขิต ในช่วงที่แล้วเราได้ถ่ายทอดประสบการณ์กรรมของคุณแม่ลำดวนและคุณตุ๊กตาจนมาถึงเหตุการณ์สะเทือนใจครั้งใหญ่ในชีวิต เมื่อผู้เป็นพ่อต้องเผชิญกับโรคร้ายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ชะตาชีวิตของพวกเขาจะเป็นเช่นไร บางที คุณอาจจะหาคำตอบได้นะครับว่า ใครกำหนดชะตาชีวิตของเรากันแน่
ถ้าเห็นสภาพที่ แกปวดจนทนไม่ได้จริงๆอ่ะอีฉันก็ไปจุดธูปแกกลืนข้าวเป็นเม็ดไม่ได้เลย ต้องบดจนเป็นน้ำจนละเอียด น้ำยังเจ็บปวดเลยพ่อบอกลำคอนี่ก็คือ เน่า แกพูดไม่ได้ แกได้แต่เขียน บอกลูกบอกหลานแกก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเขามารับแล้ว ดิฉันก็ไม่รู้ว่าแกหมายถึงว่าใครมารับ แต่เขาบอกว่าเขามารับแล้วพ่อจะได้ไปแล้ว เราเคยศึกษาเรื่องธรรมะแล้วก็เข้าใจว่า นี่เรื่องนี้มันจะต้องมาถึงเราแต่เราไม่รู้ว่ามันจะถึงเร็วขนาดนี้
เฒ่าพ่อว่า จั่งใดน้อแม่มึงเอ้ย เป็นอยู่ซุมื้อนี่มันเป็นแบบใดว่ามันก่อยเป็นกรรมไก่ติว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเด้นี่ เพิ่นเว้าออกมาเด้นี่
แกขอมือแม่ แกก็กำมือแม่จนแน่น จากนั้นแกก็ตายก็ คือ ไปเลยอ่ะ ไม่ได้พูดแกพูดไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้ตั้งแต่ แกผ่าตัดอ่ะ มีแต่เขียน แต่ก่อนตายนี่แกจับมือแม่แน่น แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือดูแลลูก ดูแลครอบครัวให้ดี
มีแต่เราสิสั่งนักสั่งหนาว่าจังสี่เด้ยามตอนเราสิตายอย่าไปเฮ็ดเด้ออย่าไปเฮ็ดไก่อีกเด้ออย่าไปฆ่าสัตว์เด้อ เราสิบอกแบบนี้เด้ เงินที่หามาได้นั่นรักษาคุณตาเจียงเลยบ่เหลือบ่เหลือจักสลึงเลยบ้านทอง ฮอดได้ยืมหนี้ยืมสินมารักษากัน พ่อเพิ่น เสียไปแล้วแม่สิใส่หนี้ตลอดมา เดี๋ยวนี้จบแล้วบ่มีหยังจักบาทแล้วบาปมีจริงบุญมีจริงอีหลี กินแตะของแบบว่าข้าเจ้าเฮ็ดตายแล้ว แม่สิเป็นจังซี่ หากินของแม่ไปตามภาษาซาทงไปจังซี่ละ ก็มีจังซั่นละ
อยากบอกว่า ถ้าบุญกุศลใดที่ลูกได้ทำถ้าพ่อได้รับขอให้พ่อมีความสุข อย่าให้พ่อได้มารับกรรม อย่าให้พ่อมีความทุกข์เหมือนอยู่ในโลกมนุษย์เหมือนกับที่พ่อได้รับ แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองดวงวิญญาณของท่านให้สู่สุคติด้วยเถิด
เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ ต้องสูญเสียพ่อต้องสิ้นเนื้อประดาตัวต้องเป็นหนี้สาพ่อ สองแม่ลูกจึงทำตามคำสั่งเสียด้วยการเลิกฆ่าไก่อย่างเด็ดขาดและหันมาประกอบอาชีพที่ไม่เบียดเบียนทำลายชีวิตของผู้อื่น แต่แล้ว เธอก็ต้องพบกับวิบากกรรมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณตุ๊กตาประสบกับโรคที่เธอเรียกมันว่าโรคกรรมมาจนถึงทุกวันนี้
เวลามีเรื่องอะไรนี่จะเจ็บหัวใจแป๊บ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 บางทีนี่เราไม่รู้ตัวโกรธกระทันหันหรือว่ามีอารมณ์โมโหจัด หนักๆนี่ เหมือนใจมันจะวายเหมือนกับใจจะขาดปกติอะค่ะหัวใจเราโดนบีบอะค่ะ โดนบีบบีบแล้วก็คลายบีบแล้วก็คลายบางครั้งเจ็บหนักไปตรวจหมอเขาก็ทักมาแล้วก็บอกว่าคุณมีภาวะโรคหัวใจนะ ในจิตลึกๆก็คือคิดว่าเป็นเรื่องของกรรมของเราอะค่ะ มันเป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะเพราะว่า เราเป็นคน วิ่งอะ วิ่งไปจับไก่ให้พ่อในความคิดของตัวเองคิดว่าเขาตกใจอะ เขาตกใจกว่าเขาจะตายหรือกลัวกว่าเขาจะเขาต้องกลัวจนสุดๆอะ ก็ในความรู้สึกของตัวเองก็เหมือนกันถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วไม่อยากจะทำอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย เพราะว่า รู้แล้วว่ามันเป็นกรรมมันเป็นบาป มหันต์
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดีใครจะก่อกรรมทำเข็น ก่อกรรมเช้าได้รับลงทันตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็น ความเป็นลิขิตแห่งกรรม สามคำจำไว้กรรมลิขิต
ในทัศนะของพุทธศาสนาเนี่ย การทำความดีไม่มีคำว่าสาย ยกตัวอย่างอย่างเรื่องราวของพระองคุลิมาล องคุลิมาลนั้นตามที่เรารู้กันก็คือฆ่าคนมา999 คน อีกหนึ่งคนจะครบพัน แต่ก่อนที่จะครบพันนั้นท่านได้พบพระพุทธเจ้าและท่านก็ได้บวช พอบวชแล้วเป็นพระอรหันต์ โดยตรรกะท่านฆ่าคนมามากขนาดนั้นท่านก็น่าจะถูกฆ่าใช่ไหม แต่ปรากฏว่าพอท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว กรรมของท่านนั้นมันลดความเข้มข้นรุนแรงลง แทนที่ท่านจะถูกฆ่าอย่างดีที่สุดท่านถูกเขาเอาก้อนหินก้อนดินท่อนไม้ ขว้างปาหัวร้างข้างแตก นั่นคือกรรมมันยังเล่นงานท่านอยู่แต่ว่ามันลดความเข้มข้นรุนแรงลงไป ฉะนั้น คนที่เคยทำชั่วช้าเลวทรามมานั้นวันหนึ่งหากตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ท่านก็สามารถที่จะเอาชนะกรรมนั้นได้แต่ไม่ใช่การเอาชนะในลักษณะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพียงแต่ว่าสามารถลดความเข้มข้นรุนแรงของกฎแห่งกรรมนั้นลงได้พระพุทธองค์ทรงให้หลักเอาไว้ว่า เหมือนเราเอาเกลือ ใส่ลงไปในแก้ว ถ้าน้ำในแก้วนั้นมีน้อยเกลือก็จะเค็มมาก แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไปมากๆเกลือก็จะเค็มน้อย ความเค็มของเกลือนั้น ยังคงอยู่แต่ลดความเข้มข้นลงไป ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าใครเคยประมาททำชั่วมาในเวลาก่อนย้อนระลึกได้ในภายหลังแล้วเลิกทำชั่วหันมาทำความดีคนนั้นยังมีอนาคตการทำความดีจึงไม่มีคำว่าสายและการทำความดีลดความเข้มข้นของกรรมชั่วลงได้แน่นอนโดยมีชีวิตของพระองคุลิมานเป็นตัวอย่าง
การทำดีไม่มีคำว่าสายครับ พบกับรายการกรรมลิขิตอังคารหน้าทางช่อง 5 3 ทุ่ม 20 นาที สวัสดีครับ
กรรมลิขิต